อ้าว ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะแจและแบมก็จะมารีวิวโรงงานของเราตอนนี้
หันหน้ามาดูหน่อย
ก็ตัวนี้นะคะเป็นโรงงานที่สองนะคะ โรงงานที่มีกระจกนะคะ
แบมก็ขี่จักรยานอย่างนี้
แล้วด้านหลังนะคะก็จะเป็น ที่พักคนงานก็ที่บ้านของ นี่ก็เป็นรถ10 ล้อโอ้มีกิ่งนะคะ ก็ประมาณบ่าย 2มั้ง นี่ก็เป็นรถ10 ล้อคันที่สองค่ะ
บ่ายหนึ่ง
ใช่แล้วบ่าย 1ค่ะ นี่ก็เป็นรถ10 ล้อคันที่สามนอกนั้นอยู่ในโรงงานมั้งไม่รู้ มีหลายคันอยู่
ไม่ ขนส่งกันดี
เออใช่ว่ะ ก็
ดูซิเปิดแอร์หรือเปล่า
ปิดแอร์แล้วหรือเปล่า
เอ้าใครมาปิด
ก็สงสัยเป็นพ่อน้องแก้มมั้งนี่ค่ะ เป็นออฟฟิศนะคะ
ของพ่อแบมเองค่ะ
นี่ก็เป็นโรงงานที่สองเช่นกันอู้ดูเมฆแค่ดูเมฆค่ะ เมฆหดหู เมฆ
ไปดูบ้านหลังเก่าเลยค่ะ
จะฝนตก ไปดูหลังกะอันนั้นก็จะเป็นพาเลตสามารถยกของได้นะคะ
อุ้ยเพื่อถอยหลังเพื่อถอยหลัง
นั่นเป็นกระจกค่ะ เป็นเศษกระจก
ที่เอาไว้ทิ้งนะมีกระจกเขียว จกดำ
ก็อันนี้เป็นแค่การรีวิวนะคะ
จกใส
ถ้าไม่ชอบก็ขออภัยด้วยเพราะว่าอยากรีวิวมากๆ
เพราะว่าแค่ขี่จักรยานเล่นๆแถวนี้เฉยๆนะคะ
รีวิวบ้านตัวเองค่ะ
ที่จริงว่าจะพารีวิวว่าเล่น
นี่ก็เป็นส่วนของ ห้องพักที่หนึ่งส่วนโซนนู้นที่รีวิวให้ดูไปที่แล้วเป็นห้องพักที่สองนะคะ
ก็คืออันนี้ถ้าใครอยากมาพักหรือว่าพักฟรีนะคะแต่ต้องทำงานค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวแถวแถวด้านหน้าบ้านเลยนะ นี่สวยไหมคะ
หน้าบ้านเราก็จะปลอดภัยนะคะไม่มีโจรอะไรเข้ามาบุกอะไรนะคะเพราะว่าเรามีป้อมยามอยู่ นะคะ
นี่ก็จะเป็นโรงงานที่สองและเอ้ยโรงงานที่หนึ่งนะคะ นี่คือเราแวดล้อมผ่านไปก็จะเป็นจีจำเกาะ สวยไหมคะก้อนเมฆมืดเลย
ตรงนั้นก็จะเรียงกระจกใสดูด้วย
เป็นกระจกนะคะเขาเขียนว่าฝากไว้
สั่งเอานะคะว่ามีเราอยู่ไหมเราปั่นผ่านไปเมื่อกี้
นี่นั่นก็เป็นป้อมยามนะคะ
ของลุงยามค่ะ
โน
ตรงนี้ก็เป็นโซนที่หนึ่งนะคะก็จะมีก๊อกน้ำให้กิน
นั่น โซนที่หนึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวจอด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 
มารีวิวอะไรตรงก๊อกน้ำเนี่ย
ไม่ นี่มีจุดประสงค์ค่ะ นี่นะคะเป็นไอ้นี่ของโรงงานเราค่ะ มันเรียกว่าอะไรนะ ยิบซ้ำหรือเปล่า เออ ยิบซ้ำ สถิติความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับโรงงานกระจกนะคะ เกิดอุบัติเหตุครั้งแรก เอ้ยครั้งสุดท้ายเมื่อ 12 เดือน 3 2559 นะคะ เราเคยทำงานมาแล้ว 64 วัน เป้าหมาย 365 วันนะคะ ส่วนตัวนี้เราเคยมีจำนวนวันสูงสุดที่มีอุบัติเหตุขึ้นหยุดงาน 64 วันค่ะ ปรับปรุงณวันที่ 5 เดือน 4 2559 นะคะ
ก็ปรับปรุงแล้วนะคะ ตอนนี้เดือนที่
นี่ค่ะจักรยานที่เราใช้เป็นภาชนะ
ออฟฟิศตรงนั้นของผู้หญิงนะคะ
ออฟฟิศ ค่ะ นั่นนะคะเลือกยิบชามยำตาช้างค่ะ
นี่ค่ะ
นั่น
มีลวดลายและลวดลายอย่างอื่นด้วยนะคะ
เดี๋ยว
ถอยหลังกันค่ะ
ซูมไปที่ตรงนู้นนะคะ เป็นที่รูดบัตรค่ะ
รูดบัตร
เห็นไหมคะ เป็นที่รูดบัตร
จะมีบัตรเป็นของตัวเองค่ะ
ใครไม่มีก็ไป มีทั้งกี่ยามนะ ก็ตอนเช้า ตอนเที่ยง แล้วก็ตอนประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ มีอยู่3 ยาม
ตอนเลิกงานนะคะ บางทีก็จะมีตอนดึกบางครั้งนะคะ เป็นงานเยอะร่วมงาน
ย่อ
อันนี้ก็จะมีลวดลายสวยๆหน่อยนะคะ
ใครจะทำงาน OT หรือว่าเราจะมาพรีเซนเตอร์ให้กับโรงงานเรานะคะ นี่ค่ะ ลายสวยมากๆ ใครอยากซื้อก็สามารถเข้ามาในนี้ได้นะคะ
มีคนอุ้มแรดด้วย นั่นไง
<laughs> ที่ ข้างๆหมูยอแม่ไฮอุบลราชธานีอย่าเพิ่ง ข้างหมูยอแม่ไฮอุบลราชธานีนะคะขี่ไปอีกหน่อย
เดี๋ยวปั่นไปดูนะคะ
<laughs>
มันไม่ค่อยเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะเป็นต้น
ชี้ไปทางนี้อีกนิดนึง นี่ค่ะหน้าโรงงานเรา นั่นคือป้อมยาม
ป้ายเราก็จะตรงนั้นนะคะ
ป้ายเรานี่ค่ะ เราจะมา
นั่นค่ะหมูยอแม่ไฮ
นี่หมูยอแม่ไฮค่ะ แถวนี้เลยค่ะ ก็สามารถมาได้นะคะ ถนนใหญ่ค่ะ นั่นก็คือสุสานนะคะ
ห้วยแจและแม่นะคะ
ตรงนั้นนะคะ ดูป้ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวลงสิ
เดี๋ยวขี่เล่น
สามารถดูป้ายได้เลย นี่นะคะ
อย่าลืมกดไลค์
เป็นป้ายของโรงงานเรา
กดแชร์กด subscribe
เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ด่าเพราะโอ้ พ่อมาถนนใหญ่นี่ประตูมันหนักมากเลยนะคะ ใครมาไม่ทันก็ปล่อยๆไป ปีนเข้าเอา
ปีนเอานะคะตอน
นี่ค่ะคือป้อมลุงยาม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 
ลุงยาม ถ้าใครอยากสมัครเป็นลุงยามก็ได้นะคะ เป็นยาม
ใครอยากสมัครเป็นยามก็สามารถสมัครได้นะคะ ก็หัวหน้าเอ่ยแปลว่ายังไงล่ะผู้จัดการก็คือลุงวิทย์นะคะ ส่วน รองผู้จัดการก็จะเป็นพ่อของแบมค่ะรองอีกนิดนึงก็จะเป็นพ่อของน้องแก้มค่ะ ก็นะคะก็ วันนี้เรามาพรีเซนเตอร์ให้กับโรงงานเราโดยเฉพาะนะคะ นี่ระหว่างทางกลับบ้านมันยาวไกลมากๆอุ้ยแบมแบมแบม
เดี๋ยวจะขับเร็วๆให้ดู โทษ มันขี่รถเข้าไปเลย
ตอนนี้ยังกับขี่มอไซค์ก็ว่าได้ มีเมฆขนาดใหญ่ที่ดำปลื้ดปลือเลยนะคะ
อะไรไม่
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 อะไรไม่ล่ะ
เพื่อนพูดไม่
อะไร
เพื่อนบอกว่ามีไหมที่ดำปึ๊ดปื้ออะไรเหรอ
มีเมฆ
อ๋อเมฆเลยไหมที่ดำปึ๊ดปื้อเลย อยู่ที่โรงงานเราก็จะมีบรรยากาศดีๆบ่อยนะคะ
ค่ะก็เงินเดือนยามนะคะ 9,000 บาทค่ะส่วนโบนัสนะคะก็ประมาณหมื่นกว่าๆค่ะส่วนเงินเดือนพ่อของแจนก็ประมาณโบนัสเอาเงินเดือนก่อนแล้วกันนะเดือนหนึ่งได้ประมาณหมื่นกว่าเป็นวีคนะคะก็ส่วน เป็นยังไงล่ะโบนัสนะคะก็จะได้ 20,000ค่ะ
ดูสีเมฆ บรรยากาศดีตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มเล่นเปตองนะคะของผู้ใหญ่ตอนพักเที่ยง
เดี๋ยว
ตอนพัก
นี่เป็นซุ้มเล่นเปตองนะคะ เดี๋ยวให้ดูเมฆด้วยค่ะ เมฆมีขนาดใหญ่นะคะ เห็นไหมคะฝนกำลังจะตกค่ะ นี่ค่ะแบม ถ่ายเมฆด้วยนะคะ คือแบบเราก็ชอบมาเล่นเปตองตรงนั้นก็จะเป็นไก่นะคะ ก็ตรงนั้น ว่าง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูต่อไป ไฮนี่นะคะก็จะเป็นเปนอนของพ่อแบมค่ะ พ่อแบมเป็นคนที่สร้างสรรค์มากๆก็ห้องนี้นะคะก็จะติดแอร์ค่ะเป็นห้องของผู้จัดการลุงวิทย์นั่นเองนะคะ แอร์นะคะ ส่วนมาดูอีกห้องหนึ่งก็ติดแอร์นะคะเป็นห้องรับแขกค่ะมี2ห้องนะคะสำคัญที่สุด
ของชาวต่างชาติ
ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็น ห้อง อันนี้เป็นห้องแบม อันนี้เป็นห้องพี่ท็อปนะคะ ก็ห้องนี้ไม่ค่อยอยากรีวิวเท่าไหร่เป็นห้องของน้องแก้มนะคะ นี่ เซนเซอร์จูดห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องของน้องข้าวฟ่างค่ะห้องนี้ก็จะเป็น ห้องของ
ห้องว่างก็จะเหลืออยู่ข้างบนนะ
นะ ห้องของพี่ปิ้ง อันนี้เป็นห้องของน้าช้อยกับ น้าแอดค่ะ อันนี้ห้องว่างให้เช่า อันนี้ห้องของน้องนับตังค่ะ อันนี้ ที่เราว่าถึงเป็นห้องของน้องปิ่น เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนเลยเนาะ เร่งเร็วค่ะเร่งเร็ว ชาดาม นี่ก็เป็นห้องของลุงลีนะคะ ห้อง213อันนี้เป็นห้องของตา
ห้องนี้เซ็นเซอร์เลย
ห้องนี้เซ็นเซอร์ ห้องของตาอ้วนค่ะ ห้องนี้ห้องว่างค่ะ ห้องนี้ก็ห้องว่างเช่นกันนะคะ
สองสาม
2
สามห้องแล้วค่ะที่ว่าง
แล้วส่วนถอดรองเท้าก่อนค่ะ
มี6ห้องนะคะที่ว่าง
นี่นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ
ล็อกไปหน่อยนะคะ
แหม ถึงว่างั้นแหละเขาถึงอุ้ยตัวนี้ไม่รีวิวไม่ได้ เป็นลูกน้ำที่เลี้ยงไว้ค่ะ
ไหนดูอีกไหม
นี่ ไดโนเสาร์อย่าเพิ่งเปิด
เปิดเลยนะ
นี่จับเด้อ น่ารัก
ขอออกมานิดนึงได้ไหม
เจ้า ของพี่เจมเนี่ย
แล้วในนี้เหรอไดโนเสาร์ดูได้ไหม
แล้วแต่ เดี๋ยวออกไปก่อนนะคะ ก็ส่วนห้องนี้ไม่ใช่ห้องใครไปได้นะคะ ห้องแจนเองค่ะอยู่ชั้นบนนะคะ
ขออนุญาตค่ะ
จ้าเอ๋ค่ะ
รีวิวห้องเครื่องนี่มันโดนผม รีวิวห้องค่ะ
นี่ค่ะไปดูห้องต่อไปนะคะเราจะทำการเดินทางต่อไปนะคะ
ระวังโทรศัพท์ตก
ห้องนี้เซ็นเซอร์ด้วยอันนี้ห้องนาสีขอเซ็นเซอร์จู อันนี้ห้องนาจินดาค่ะ ห้องนี้ยังใหม่ๆอยู่นะคะ
เหลือค่ะ
เหลือห้อง204ค่ะวิมันสวยมากเลยอะแบม
แล้วก็
ห้องนี้203นะคะ ห้องพวกนี้จะไม่ค่อยได้เซ็นเซอร์เท่าไหร่ ห้องนี้นะคะเป็นห้อง202ค่ะส่วนห้องนี้อยากอยู่มากๆคือห้อง201 ค่ะ
ตื่นออกมาแล้วมาดูตรงนี้เลยค่ะวิว
บรรยากาศทุ่งนาสวยมากๆเดี๋ยวเราซูมนะคะ
อุ้ยเย็นมากเลยค่ะ
เป็นไงคะสวยไหมคะบ้านหมู่บ้านของเรา
เลยบ้านที่ทำงานเราไม่เหรอขอจับหน่อย
บ้าน เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจ อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยแม่มันสวยอ่ะ
ดูวิวได้เย็นสบายมากเลยนะคะมุมนี้
นั่นค่ะแนวทุ่งนาสวยมากๆ
เย็นด้วยนะคะ ห้องนี้พิเศษมากเลยแบมจะขอพ่ออยู่ห้องนี้ค่ะ
ถ้าโตนะคะนี่ก็เป็นอันนี้ค่ะ
ม .1
อุ้ย ลมมันเย็นมากๆเดี๋ยวม.1
แจม
เจนจะมานอนกับแบมนะคะ
แบมก็จะอยู่ห้องนี้ค่ะ แบมจะขอแม่ห้องนี้ เปิดได้ก็ดีสิต้องมีกุญแจ
เฮ้ยแต่เราชอบวิวตรงนี้มากเลยอ่ะแบม
ตื่นออกมาปุ๊บปูสาดตรงนี้เลยไง
เฮ้ยดูสิ
จานตื่นออกมาปูสาดไว้ตรงนี้ตลอดตื่นออกมานอนตรงนี้ก็ได้แล้วนี่
ใช่ดูสิคะวิว นี่วิวสวยมากๆเลย เฮ้ยคือมันแบบสวยมากๆเลยอ่ะแบม
อุ้ย
ตอนนี้เย็นมากๆขนาดอากาศด้านล่างโคตรร้อนเลยค่ะเย็นสุดๆอุ้ยฝนเริ่มจะตกแล้วนะคะถ้าอยู่ม.1 เดี๋ยวจะเฮ้ยแบมต้องจองนะเดี๋ยวเขาจะมาอยู่ด้วย
เออเดี๋ยวเขาจะขอแม่
เราจะสร้างบ้านเป็นที่ถ่ายคลิปเลยไป
แต่เนี้ยเป็นห้องนอนเขา เอาเขาจะขอเตียงห้องหนึ่งเตียงหนึ่ง
สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ
ขอพ่อเป็นห้องส่วนตัว
ก็ ถ้าชอบกด
ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม
ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกด Subscribe ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับวิวสวยๆผมปิวเลยบ๊ายบาย